คือตาเนี่ยไปโดนมิจฉาชีพโกงที่แม่ฮ่องสอนนะคะ ตอนนั้นมีงานแต่งงานเพื่อนไปโดนโกงที่นั่นนะคะ เป็นเงินประมาณแบบเกือบ 30,000 บาทไปจองเพจปลอม แล้วทีเนี้ยเราก็เลยถามเจ้าของรีสอร์ทว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะรู้ว่าอันไหนเพจจริงอันไหนเพจปลอม เขาบอกว่าเพจจริงโดน report เพจปลอมที่ตาลจองอ่ะเขามีการไลฟ์สดด้วย เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยไปเช่า แล้วเขาก็ไลฟ์สดเหมือนเขาเป็นเจ้าของกิจการอะไรเงี้ย เราก็เลยหลงเชื่อค่ะแล้วเขาบอกว่าอย่างมูลค่าความเสียหายเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าหลายล้านมากๆอะไรเงี้ยค่ะ หลอกหลายคนมากๆ โดนหลอกจนถึงขั้นแบบ เจ้าของรีสอร์ทอะค่ะเขารู้จักกับที่พักเล็กๆ ที่ราคาไม่แรงมาก เอาไว้เพื่อสำหรับคนที่โดนหลอกโดยเฉพาะ ซึ่งวันนั้นก็เป็นกลุ่มตาลเองที่แบบต้องไปนอน แล้ววันนั้นอะตาลร้องไห้เลยอะมันเหมือนกับว่าเราผ่านกันหลายพันโค้งมากจากเชียงใหม่ โหนขึ้นไปถึงแม่ฮ่องสอนบะมีที่รับที่นอนเนี่ย <laughs> แล้วเพื่อนดิฉันก็คือถือถุงอ้วก เอ้ามึงบ่มีที่นอนกะไอ้อะ มันเจ็บใจอ่ะ มันแบบว่า เพราะว่าเราก็อ่านมาเยอะ แล้วเราก็โดนเตือนมาเยอะ แล้วพอเราโทรไปฟ้องพ่อเนาะ พ่อเราเป็นตำรวจ พ่อเราก็บอก เฮ้ย อย่ามาโดนมิจฉาชีพหรอก <laughs> แล้วมันไม่ได้แจ้งความสักที อันนี้คือข้อผิดพลาดนะคะ ดังนั้นใครที่โดนมิจฉาชีพหลอกต้องไปแจ้งความ เพราะว่าถ้าเขาถูกจับได้เนี่ย เราอาจจะแบบ ได้อะไรคืนมาบ้าง แล้วคุณไผ่พาทิศก็เพิ่งโดน คุณไผ่พาทิศเปิดร้านตู้ปลา โกงเรื่องกล่องไปค่ะ และอันนี้คือเราแบบจับตัวมิจฉาชีพได้เองด้วย ของคุณไผ่ก็หลักหมื่นเหมือนกันค่ะ ใช่ อันนี้ก็แนบเนียนมาก แนบเนียนสุดๆ แล้วก็เราก็ไปตามมาจนได้บัญชีม้าได้อะไรหลาย ๆ อย่างมากค่ะ เป็นนาตาชาโรมานอฟมาก น่ากลัวมาก กลัวผู้ชายแล้วตอนเนี้ย <laughs> ก็คือนางก็ไล่ตามไปเรื่อย ๆ ค่ะ เอาชื่อไป search search ปุ๊บก็แบบตามหาเอาเบอร์ไป search ไปดูนั่นดู Google Map แล้วก็ขยายทุกอย่าง ใช่ แล้วคือเรื่องไปถึงตำรวจก็คือมีข้อมูลเรียบร้อยหมดแล้ว สะใจดีค่ะ ต้องโดนไอ้พวกหากินความเดือดร้อนคนอื่นเนี่ย หนักมากๆเลยตั้งแต่แบบตั้งแต่ตาลเกิดมาจนถึงตอนนี้ตาลมีความรู้สึกว่าครั้งนี้มันเหมือนกับว่าพายุลูกนี้ผ่านไปพายุลูกใหม่ก็กลับมาซ้ำอีก มันเหมือนกำลังจะสถานการณ์กำลังจะเริ่มดี แต่ว่าเดี๋ยวก็มีฝนตกมาซ้ำอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งนี้ก็เลยต้องขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเหนือมากๆเลยนะเจ้ารวมถึงทุกๆจังหวัดเลยนะคะ ที่กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ขอให้สถานการณ์นี้ผ่านไปเร็วๆค่ะ
อย่างบ้านเราเองได้รับผลกระทบ
ในส่วนของจังหวัดแพร่บ้านตาลเนี่ยก็น้ำท่วมนะคะ แต่ว่าบ้านของตัวตาลเองเนี่ยไม่ท่วม แต่ว่าหนักๆเลยก็จะเป็นบ้านเพื่อนๆยิ่งเพื่อนที่อยู่จังหวัดเชียงรายตอนนี้ก็แบบหนักมากๆค่ะ เหมือนเพื่อนเพิ่งลงรูปแบบว่าเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรทำความสะอาดโคลนต่างๆทำได้แค่วันเดียวน้ำใหม่มาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และครั้งนี้มันหนักด้วยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมรวมถึงพื้นที่เศรษฐกิจต่างๆ ด้วยอย่างแม่สายก็หนักมากๆค่ะ
จริงๆเรามีความกังวลไหมคะว่าแบบกลัวว่าวันหนึ่งจะเป็นบ้านเราหรือ
คือถามว่ากังวลมากไหมตอนตาลเด็กๆเนี่ยตาลจำไม่แน่ใจว่าประมาณ39หรือว่า40ที่จังหวัดแพร่ก็เคยน้ำท่วมมาแบบนี้แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยน้ำมันค่อยๆมาแล้วก็น้ำใสในความทรงจำของตาลนะคะแต่ว่า ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของดินโคลนสไลด์ด้วยอะไรด้วยแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเยอะด้วยในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าค่อนข้างหนักแล้วก็เป็นห่วงค่ะต่อให้ตัวบ้านตาลของตาลเองเนี่ยไม่ท่วมแต่ว่าที่อื่นท่วมตาลก็เป็นห่วงมาก
เรามีความเห็นใจกับผู้ประสบภัยไหมคะที่แบบ
ๆค่ะ
เจอทั้งขึ้นทั้งร่องแบบตลอดเลยตอนนี้
ค่ะก็เห็นใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าน้ำท่วมเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรอะเราต้องย้ายแบบที่อยู่ของเราไปโดยสิ้นเชิงเลยเพราะว่าเราอาจจะไม่สามารถอยู่ที่บ้านของเราได้เพราะว่าบ้านของเราน้ำท่วมใช่ไหมคะแล้วมันก็ยังมีบางคนที่ ฉวยโอกาสตรงนี้เข้ามาลักขโมยของอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตาลมองว่ามันเป็นการซ้ำเติมกันมากๆเลยอะไรเงี้ยดังนั้นตอนนี้นะคะใครมีน้ำใจสามารถช่วยเหลืออะไรได้ก็ช่วยเหลือกันดีกว่าคนไทยด้วยกันนะคะรวมถึงถึงแม้ว่าจะไม่สามารถส่งอะไรไปช่วยเหลือได้ก็ส่งกำลังใจก็ได้ค่ะตรงนี้ตาลว่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ทุกๆคน
อย่างเพื่อนสนิทเราพี่แจ็คกี้อะไรอย่างเงี้ยโดนที่บ้านโดนไหมคะ
ค่ะ ยายแจ็คกี้ก็ยังนะคะ
อืม
ถามถึงเพื่อนปุ๊บหล่ำเมียงขึ้นมาทันที
ภาษามาเลยมาเลยเจ้า
เจ้าก็คุณแจ็คกี้คุณสไปคุณนิชายังโอเคอยู่ตอนแรกก็เป็นห่วงบ้านน้องกระทิงแต่ว่า
อา
ก็ยังไม่ได้อัปเดตกันค่ะใช่
ไม่ถามกันก็ต้องเฝ้าระวังเนาะเพราะว่าการติดตามข่าวถือว่าสำคัญมาก
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันไวมากค่ะ
อืม
ถ้าคนที่เคยแบบอย่างตาลเองเนี่ยบ้านเคยน้ำท่วมตอนตาลเป็นเด็กๆเนี่ยเรารู้เลยว่ามันไวมากแล้วมันต้องอัปเดตวินาทีต่อวินาทีเลยเพราะว่า
อืม
พอมันจะมาปุ๊บมันก็มาแล้วไหนจะพวกน้ำป่าไหลหลากอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นต้องระวังมากๆเลยสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสามารถอพยพออกมาได้ก็ออกมาก่อนเข้าใจว่าทุกคนแบบเป็นห่วงทรัพย์สินเป็นห่วงบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีเราก็ต้องแบบว่าดูแลตัวเองด้วยค่ะใช่ค่ะ
อา
ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะน้ำตาลเห็นบอกว่าแบบเคยโดนมิจฉาชีพใดๆตอนนั้น
อา
ไลฟ์เป็น
มิจฉาชีพโกงใช่ไหมคะ ก็โอ้โฮ อยากจะบอกว่าอันนี้แบบเจ็บปวดใจมากเพราะว่าล่าสุดก็คือเท่าที่ได้ข่าวมาก็คือเขาโดนจับแล้ว
อืม
คือตาลเนี่ยไปโดนมิจฉาชีพโกงที่แม่ฮ่องสอนนะคะตอนนั้นมีงานแต่งงานเพื่อนที่แม่ฮ่องสอนแล้วเราก็คือขึ้นไปบนแบบปางอุ๋งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นเลยขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยหมู่บ้านรักไทยก็ไปโดนโกงที่นั่นนะคะเป็นเงินประมาณแบบเกือบ30,000 บาทแล้วพอไปถึงที่นั่นประมาณแบบบ่าย3ถึง4โมงเย็นไม่มีที่พักแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าเราไปจองเพจปลอมแล้วทีเนี้ยเราก็เลยถามเจ้าของรีสอร์ทว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะรู้ว่าอันไหนเพจจริงอันไหนเพจปลอมเขาบอกว่าเพจจริงโดน report
อื
ใช่
มันหายไปแล้ว
ใช่แล้วเพจปลอมที่ตาลจองอะเขามีการไลฟ์สดด้วยเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยไปเช่าแล้วเขาก็ไลฟ์สดเหมือนเขาเป็นเจ้าของกิจการอะไรเงี้ยเราก็เลยหลงเชื่ออะค่ะ
ก็คือมันแยบยลมากถูกไหมคะมันเนียน
ใช่มันแยบยลมากตอนนี้แล้วเขาบอกว่าอย่างมูลค่าความเสียหายเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าหลายล้านมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮเป็นหลักล้านเลยเหรอ
ใช่หลักล้าน หลอกหลายคนมากๆโดนหลอกจนถึงขั้นแบบ เจ้าของรีสอร์ทอะค่ะเขารู้จักกับที่พักเล็กๆที่ราคาไม่แรงมากเอาไว้เพื่อสำหรับคนที่โดนหลอกโดยเฉพาะซึ่งวันนั้นก็เป็นกลุ่มตาลเองที่แบบต้องไปนอน แล้ววันนั้นอะตาลร้องไห้เลยอะมันเหมือนกับว่าเราผ่านกันหลายพันโค้งมากจากเชียงใหม่เพื่อขึ้นไปถึงแบบแม่ฮ่องสอนแล้วเพื่อนทุกคนก็คือไว้ใจให้ตาลเป็นคนจองค่ะก็เพื่อนประมาณ10คนก็คือโดนหลอกหมดเลย
อืมเราเสียใจมากแล้วเพื่อนๆล่ะคะต้องแบบเสียความรู้สึกแล้วก็ปลอบใจเราด้วย
ค่ะ เสียใจ เพื่อนทุกคนก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบได้ประสบการณ์ร่วมกันแต่ว่าความรู้สึกของเรานะเวลานั้นมันเหมือนมันเจ็บใจอ่ะมันแบบว่าเพราะว่าเราก็อ่านมาเยอะแล้วเราก็โดนเตือนมาเยอะแล้วพอเราโทรไปฟ้องพ่อเนาะพ่อเราเป็นตำรวจพ่อเราก็บอกเฮ้ยอย่ามาโดนมิจฉาชีพหรอก
ก็คือเราแจ้งความผ่านคุณพ่อเราเหรอคะ
คือเราโทรไปบอกพ่อแล้วตอนนั้นคือเรากะว่าเราจะแจ้งความที่นั่นแต่ปรากฏว่าถ้าเราแจ้งความที่นั่นแล้วเกิดมีการเรียกเรามาสอบปากคำเพิ่มอะไรเงี้ยเราก็ต้องบินกลับไปที่แม่ฮ่องสอนอีกก็เลยต้องมาแจ้งความที่กรุงเทพ
อ๋อ
แล้วมันไม่ได้แจ้งความสักทีอันนี้คือข้อผิดพลาดนะคะดังนั้นใครที่โดนมิจฉาชีพหลอกต้องไปแจ้งความเพราะว่าถ้าเขาถูกจับได้เนี่ยเราอาจจะแบบ ได้อะไรคืนมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าตาลเองเนี่ยเราไม่ได้ไปแจ้งความที่กรุงเทพก็เลยไม่ได้อะไรเพราะว่าทางเจ้าของรีสอร์ทเขาโทรมาบอกว่าตอนนี้จับได้แล้วนะ
อืม จับได้ก่อนที่เราจะแจ้งความอีก
ใช่แล้วเป็นยังไงบ้างแจ้งความหรือยังอะไรเงี้ยเราก็อ้าวเสียดายเสียดายมากๆ
ถือว่าอุทาหรณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่เจ็บใจที่สุดเลยไหมคะ
เจ็บใจที่สุดแล้วคุณไผ่พาทิศก็เพิ่งโดนคุณไผ่พาทิศเปิดร้านตู้ปลา โดนกลองเรื่องโดนโกงเรื่องกล่องไปค่ะและอันนี้คือเราแบบจับตัวมิจฉาชีพได้เองด้วย
อ๋อเหรอ
ค่ะอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย
เหมือนในละครเลย
ของคุณไผ่ก็หลักหมื่นเหมือนกันค่ะใช่อันนี้ก็แนบเนียนมากแนบเนียนสุดๆแล้วก็เราก็ไปตามมาจนได้บัญชีม้าได้อะไรหลายๆอย่างมากค่ะเป็นนาตาชาโรมานอฟมาก
ทำไมเก่งอย่างนั้นนะ
น่ากลัวมากกลัวผู้ชายแล้วตอนเนี้ย <laughs> ก็คือนางก็ไล่ตามไปเรื่อยๆค่ะเอาชื่อไป search ปุ๊บก็แบบตามหาเอาเบอร์ไป search ไปดูนั่นดู Google Map แล้วก็ขยายทุกอย่างใช่แล้วคือเรื่องไปถึงตำรวจก็คือมีข้อมูลเรียบร้อยหมดแล้ว
นะ
เก่งมากนะ
ใช่ใช่
ขอชื่นชมนะคะ
ขอชื่นชม
รับตามอะไรแบบนี้ไหมพี่ไผ่รับตามอะไรแบบนี้อีกไหม
อะไรนะ กลัวเราเนี่ยกลัว <laughs> ตอนนี้รถเรามี GPS หรือเปล่าก็ไม่รู้
ต้องจับมือกันไปสะเดาะเคราะห์ไหมคะแบบโดนหลอกแบบ
จริงจริงตอนนี้เราแบบ คือมันมาในทุกกลโกงมันมาในทุกกลโกงมากๆเลยแล้วตามมีความรู้สึกว่า คือเราอ่ะก็พยายามหาช่องทางปิดรูโหว่เวลาถูกมิจฉาชีพโกงเราแต่มิจฉาชีพมันก็พยายามหาช่องทางในการมาโกงเราอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆแล้วตาลก็เข้าใจแบบตำรวจเขาก็มีหลายเคสอะไรอย่างเงี้ยที่เขาต้องตามดังนั้นอะไรที่เราตามได้เราก็เอาข้อมูลไปยัดให้เขาแล้วให้เขาไปจับเลยก็ง่ายดีสะใจดีค่ะ ต้องโดนไอ้พวกหากินบนความเดือดร้อนคนอื่นเนี่ย
มีอะไรจะบอกอีกไหมคะ
มีอะไรอยากจะระบายไหมคะ
โหนขึ้นไปถึงแม่ฮ่องสอนบะมีที่รับที่นอนเนี่ย แล้วเพื่อนดิฉันก็คือถือถุงอ้วก เอ้ามึงบอกมีที่นอนกะไอ้อะ
ทำอะไรไม่ได้ร้องไห้ไปเลย
ร้องไห้ไปเลย กลัวเพื่อนด่า ค่ะ
มาที่เรื่องอีกเรื่องหนึ่งเรื่องหัวใจ
เรื่องหัวใจ
เออ
นั่นนะกะ
มันจะได้
มันจะได้ก็ รอเหมือนที่ทุกคนรอนั่นแหละ
อ้าว รอเหรอ
ฮะ
รอไหม
ก็รอฟังรอฟัง
นึกว่าเราชิลไง
ฮะรอ
อ่า นิ้วนางข้างขวามีแล้ว
เขานึกว่าเรา เขานึกว่าเราชิลหรือเปล่าเขานึกว่าเราชิล
อยู่นะข้างขวา ฮะ เขานึกว่าเราชิลมากหรอก็ไม่น่านะ <laughs> ชิลมากเกินไปพี่อะชิลไปป่ะ
มันมีช่วงนาทีที่เขาแบบรู้สึกว่าอุ้ยหาอาจจะมีการเตรียมการอย่างนี้ไหมคะเซนผู้หญิง
คือเราเริ่มมีเซนส์บ้างแล้วเพราะว่าเพื่อนเราก็จะเริ่มถามว่าแบบไปทริปไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่เพื่อนอะ จริงเราเริ่มกลัวว่าทริปไหนเพื่อนเยอะวะ แล้วเพื่อนอะแล้วเขาเองตัวพี่ไผ่เองเขาก็มีมาถามบ้างว่าแบบเราชอบแบบไหนแล้วเราก็บอกไม่รู้ไปถามเพื่อนเราดู <laughs> เพราะเราสั่งไว้หมดแล้ว
โอ้ อ๋อ
เตรียมกับเพื่อนไปแล้วเหรอ
ใช่กลัวเราไม่สวย กลัวนางไปขอเราใต้น้ำใต้ป่าเราทำยังไง
จะได้เป็นเงือกไง
ฉันคาบเล็กขึ้นมาจากน้ำอย่างนี้หรอไม่ได้ มันครั้งเดียวในชีวิตเนาะเราก็คงไม่แบบว่างานนี้พอแค่นี้งานหน้าว่ากันใหม่ก็คงไม่ได้
เออเราเจอกับเพื่อนยังไงบ้าง
คือเพื่อนอ่ะก็ขอว่าแบบ เอาจริงๆอ่ะเพื่อนตัวเพื่อนรอบๆตัวตาลกับเพื่อนเขาอ่ะเหมือนเราอ่ะรักกันมาก่อนใช่ไหมแต่ไอที่ตามหลังเรามามีลูกหมดแล้ว เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยช่วงนี้ฉันมีลูกนะแต่งงานกันไปหมดแล้วแบบขอให้ในประเทศไทยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ พอเราเริ่มรู้ว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่ใช่ต่างประเทศเราก็เอฟชุด
เอฟชุด
เออจุดรอเหรอ
เราก็เริ่มกลัวพอมันเป็นประเทศไทยแล้วประเทศไทยมันมีหลายทริปด้วยไงอะไรเงี้ยใช่
ชุดที่เอฟเป็นประมาณไหน
เป็นแนวไหน
ต้องฟุ้งฟิงต้องยาวระยาง
โทนสี โทนสีอะไร
คือเราก็กลัวเราก็กระซิบบอกเพื่อนในแต่ละครั้งว่าแบบอุ๊ยผู้จัดการตาเขียวมาก <laughs> ผู้จัดการตาเขียวมากก็เราก็พยายามบอกเพื่อนว่ายังไงก็ได้ให้เราสวยไว้ก่อน ใช่ใช่
มีแบบจะโซนไหนคะทะเลหรือภูเขาหรืออะไรยังไง
นั่นสินะ
ใจจริงๆอยากไปตรงไหนอยากไป
เออ
เอาไม่เปียกน้ำก็พอ
อ่าโอเคมีแค่ช่วงสงกรานต์เนาะ
ไม่ค่อยถูกกับน้ำเท่าไหร่ ค่ะก็ได้ ขอบคุณค่ะ
แต่เราก็จริงๆถ้าเขาขอเราก็พร้อมเลยไหม
อยู่แล้วปะ
เออ
มันอยู่แล้วปะ
แม่
เออ
เออ
ลองซ้อมแบบลองซ้อม
นิดนึง
เราซ้อมแบบ
แบบ ก็ได้
เธอไม่ได้
โอเคอย่างงี้
อีปออีแม่พออยู่ บ่ได้
แต่แม่ไม่ยิงเนาะ
เดี๋ยวเขาจะเล่าขวัญ
โอ้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ลองให้เสือเท่ามาขอกะ
โอ้
ผู้จัดการฝั่งไม่ออก
มีไฟลุกแล้ว
มีไฟรู้ในตา
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ